เช้านี้ก็มีเยอะแยะมากมายครับ ของเราก็มีน้ำขิงเหมือนเดิมนะครับมีกาแฟมีโอวัลติน มีน้ำมะตูมเยอะแยะมากมายครับ นี่ครับกับช่วงระยะเวลาในการทำบุญของแต่ละคนแต่ท่านที่อยากทำบุญนะครับ ก็ใกล้จะสิ้นสุดก็ยิ่งจะเยอะขึ้นนะครับ ข้าวต้ม อาหารยามเช้าข้าวต้ม เยอะแยะมากมายนะครับ ต้มปลาท่องโก กระเพาะปลานะครับ ไม่ก๋วยจั๊บนะครับยามเช้านะครับ การถวายพระในแต่ละวันก็จะมีเยอะขึ้น มากมายขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในการทำบุญ เตรียมกันนะครับ มีหลายหม้อเลยครับวันนี้ ซึ่งเป็น ชาวบ้านที่อยากจะทำบุญก็ จัดเตรียมมานะครับ ครับก็ใกล้วันสุดท้าย
ภัตตาหาร
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับ
จตุปัจจัย ความบริวาร
คนก็จะมีเยอะแยะมากมาย
ให้แก่พระสงฆ์
เพิ่มขึ้นในการทำบุญนะครับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
มีคนมากมายเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ
ภัตตาหาร จตุปัจจัย ความบริวาร ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สุทธินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปาริสุทธัง อาหุลโห สีหาทานัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
หลวงพ่อพระยถาเนาะเอาให้พร เข้าจากบิณฑบาตเอาไปเนาะ ให้พรเป็นภาษาบาลีนะ แต่ว่าไม่แปลนะถ้าแปลมันจะยาว ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเท คายุโกภวะอภิวาทนาเส เดสาเนจังวุฒธาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานเตอายุวันโน สุขังพระอลังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธรรมา นุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะพุทธรัตนัง ธรรมรัตนังสังฆรัตนังเต นังรัตนา นังอนุภาเว นะจตุราสีติสหัสธรรมขันธา นุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะทินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเต พยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเต อุปัฏฐวาสัพเพ เตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโก ยัสวัฏโก พลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพะทาโทกโรขพยาเวราโสกาสาตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสตาสยเสติตนังลาภะโสเตภะขยาสุขังพลังเสเรอายุจวันโน โวเตจยาตวะสัตวะสาจะอาโยจะเชวะเสเตภวะตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพ มานุภาเวนัสทธาโส ทิภว ตุเตภวตุสัพ ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสเทภวตุเตอิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายา ตราอาจาริโยปการจมาตาปิตา กาปิยามามังสุริโย ราชาคุณวันตานาราปิจาพรหมมารา จโลกปลาจะเทวตายโมเมตตา จะมาชตาเวริกาปิจาตเพสตา ปุญญานิปกตานิเมสุขังสติวิทาน ปังบะเพนโวมาตังหิมินา นาหิมินาอุเตสนาจากิปะหังสุลาเพเทวา ทานาเจตนังเดตันตาเยหินาธรรมา นาโตมามังนาสันตุสัพพทาเยวายัน โตภเวภเวอุจุจิตา ยาสันเลโกวิริยามหินามาราลาพันตุโน จาวิริเยตุเมพุทธาติภวโร รุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆ โรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรสังลพันตุมา อันนี้มนต์ครับพิจารณาภัตตาหารก่อนเนาะ อิมังสุ
ตักบาตรนะครับ คนเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ คนเยอะกว่าเดิมเลยนะครับ